สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ แอฟ ทักษอร พักสุขเจริญ งานเข้าโดนชาวเน็ตติงแรง ปมพาน้องปีใหม่ทานข้าวกับคุณปู่ไพรวงษ์ หลังสงกรานต์แมท ภีรนีย์เลิกกันได้ไม่นาน หลังจากนักแสดงสาวแมท ภีรนีย์ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อยอมรับว่าเลิกกับสงกรานต์ เตชะณรงค์ เพราะปัญหาสะสมหลังถูกจับตามองความสัมพันธ์มาพักใหญ่ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แต่ยังเป็นพี่น้องกันได้ ต่อมาทางด้านคุณปู่ไพรวงษ์ได้นัดเจอกับแอฟ ทักษอรและน้องปีใหม่ รวมถึงทางด้านคุณย่าภัสรา ภูผา เตชะณรงค์ และมิ้นท์ ชลิดาด้วย โดยทางด้านคุณปู่ไพรวงษ์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา และได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ปีใหม่และโคม่าพายายแหววกับป้าแพรม ฉลองร้านเปิดใหม่ ของลุงกฤษ ศรีชวลา อาหารอร่อยมาก มาเจอลุงโจ้ และได้มาเจอลุงพีททองเจือและพี่มิย่าและพี่เซย่า โดยหลังจากที่ลงรูปดังกล่าวต่อไปก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีของคุณปู่ไพรวงษ์เอาไว้ว่า รีบเปิดตัวเกินไปนะ เขาเพิ่งประกาศเลิก อย่างนี้เขาเรียกถีบหัวส่ง เลือดเย็นมากนะแอฟ งานนี้ทำเอาไอจีเดือดเป็นไฟเลยก็ว่าได้ เพราะได้มีชาวเน็ตเข้ามาตอบกลับกันสนั่น อาทิ อะไรของคุณคะ เปิดตัวอะไรนี่แม่แอฟ เขาพาน้องปีใหม่มาหาคุณปู่ เขามาแบบนี้ปกติอยู่แล้วค่ะ ตอนแมทอยู่แม่แอฟเขาก็มาหาคุณปู่อยู่แล้ว แล้วทำไมถึงว่าแม่แอฟเลือดเย็นคะ เขาเลิกกันก็ไม่ได้เกี่ยวกับแม่แอฟนี่คะ นี่คุณปู่ลงไอจีเองนะคะ สติค่ะ สติ ขอให้เปิดใจกว้างๆค่ะ การทานข้าวกับลูกหลานถือเป็นเรื่องธรรมดาปกติมากที่ผู้ใหญ่ที่เอ็นดูลูกหลานค่ะ เรื่องปกติอยู่แล้ว ก็เข้าใจว่าคุณแอฟยังวนเวียนอยู่ แต่ติดใจนิด ชื่นมื่นในวันที่อีกคนโบกมือลา ไม่ใจร้ายไปหน่อยหรอ มันก็แปลกจริงๆ ทิ้งช่วงสักนิดน่าจะดีกว่านี้ เหมือนทิ่มแทงอีกฝ่าย แล้วต้องอีกกี่ปีคะ หลานถึงจะมาหาปู่ได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ